ส่วนเรื่องของการพาแรงงานไทยกลับมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเช้ามืดเลยนะครับ landing มาถึงประเทศไทยอีก 90 คนนะครับที่เดินทางกลับมาในรอบนี้แน่นอนครับทุกคนมีการตรวจสภาพทางจิตนะครับในรอบนี้เนี่ยถือว่า 90 คนอาการทางสภาพจิตใจเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ารอบก่อนหน้ามีภาวะทางด้านจิตอยู่มีความเครียดนอนไม่หลับอยู่หลายคนด้วยกันแล้วก็มีต้องเดินทางเข้าพบกับจิตแพทย์ด้วยนะครับส่วนเรื่องของการย้ายแรงงานที่อิสราเอลกลับมายังประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรียืนยันเรื่องนี้ว่าจะต้องเพิ่มเที่ยวบินเพราะว่าณตอนนี้ที่มีการลงทะเบียนไว้ 7,000 กว่าคนเนี่ยกว่าจะกลับมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าต้องรีบเร่งครับส่วนตัวประกันคนไทยที่ยังอยู่ในการถูกควบคุมตัวโดยกลุ่มฮามาสยังคงมี 17 คนนะครับและทั้งหมดยังคงปลอดภัยดีอยู่ครับ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตัวประกันที่ถูกจับทั้ง 17 คนนั้นยังปลอดภัยนะครับตอนนี้ใช้ทางด้านการทูตข่าวกรองทางทหารแล้วก็ภาคประชาสังคมเพื่อช่วยเร่งนำคนไทยกลับมาโดยเร็วและปลอดภัยที่สุดส่วนตารางการบินที่ไปรับคนไทยภายในสิ้นเดือนนี้ครับเที่ยวบินพาณิชย์ 32 เที่ยวบินสามารถรับคนไทยกลับมาได้ประมาณ 5,700 คนซึ่งยังไม่พอครับเพราะว่าคนไทยที่ลงทะเบียนเดินทางประสงค์จะเดินทางกลับตอนนี้มีมากกว่า 7,000 คนและตัวเลขก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้านสถานทูตก็ทำงานเต็มที่ครับสามารถรับคนที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเข้ามายังศูนย์พักพิงได้ประมาณวันละ 400 คนขณะที่เครื่องบินไม่พอเนี่ยก็ที่ประชุมมีการเสนอให้เช่าเครื่องบินเพิ่มเติมอย่างเครื่องใหญ่ๆ Airbus A380 ที่มีความจุได้มากกว่า 500 คนต่อเที่ยวบินเนี่ยนะครับเลยมีการสั่งการให้หน่วยงานไปจัดหาเช่าเครื่องบินที่สามารถทำได้ขนคนกลับมาได้มากแล้วก็เร็ววัน ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของอิสราเอลครับพันโทโจนาธานคอริคัสโฆษกกองทัพอิสราเอลออกมาเปิดเผยเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันออกจากฉนวนกาซาเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดครับแม้ว่าขณะนี้การสู้รบจะพบปัญหานะครับเนื่องจากพื้นที่สู้รบมีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก แม้ว่าอิสราเอลเนี่ยเขาบอกว่ามีความก้าวหน้าทางทหารที่ทันสมัยแล้วนะครับแต่พอไปสู้รบในพื้นที่เมืองซึ่งมีคนอยู่อย่างหนาแน่นเรื่องนี้ก็ทำได้ยากครับ กองทัพอิสราเอลออกมาเปิดเผยด้วยนะครับว่าขณะนี้ตัวประกันมีทั้งทหารพลเรือนอิสราเอลและชาวต่างชาติที่ถูกจับไปเนี่ย126 คนเชื่อว่าถูกจับไปอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินซึ่งอุโมงค์ใต้ดินในฉนวนกาซาก็มีเครือข่ายอยู่หลากหลายแห่งด้วยกันตอนนี้กองทัพอิสราเอลยอมรับว่าการสู้รบและการรุกคืบเข้าไปในฉนวนกาซาเป็นไปอย่างล่าช้าและต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแต่ก็ยังดีครับที่ตอนนี้สามารถระบุตำแหน่งกลุ่มฮามาสที่ซ่อนตัวอยู่ร่วมกับพลเรือนในอุโมงค์ได้เรียบร้อยและกองทัพจะไม่พุ่งเป้าโจมตีพลเรือนนะครับ แต่ว่าอิสราเอลบอกว่าจะเริ่มโจมตีขั้นตอนต่อไปในเร็ววันนี้คาดว่าจะเริ่มโจมตีได้เมื่อพลเรือนกว่า 1,100,000 คนอพยพออกมาจากฉนวนกาซาเสร็จสิ้นนะครับ